Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ ตลาดโดยรวมวันนี้ก็แดงๆ ก็ไม่ค่อยมีตัวไหนเขียวขึ้นมาเลยนะครับ จะมีแค่เจ้าตัว อี เอ็น เอส เท่านั้นที่บวกมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นแดงหมดเลยและ Bitcoin ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน เนาะ Ethereum อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ติดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ Bitcoin ก็ถือว่าโอเคแล้วนะก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับที่เขาสามารถยืนอยู่เหนือ หกหมื่น ได้เนาะเพราะว่าเขาก็บวกมาแล้วแล้วอันนี้ให้เขาได้พักฐานอะไรบ้างนะ ซึ่งพอพูดถึง Bitcoin นะครับก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เขาก็บอกว่าจะให้ Bitcoin เนี่ยเข้ามาเป็นในส่วนหนึ่งของการรักษาความมั่งคั่ง หรือว่าการเพิ่มมูลค่าในส่วนของหรือว่าเป็นตัว backup ในส่วนของเงินดอลลาร์เนาะอันนี้ ซี เอ็น บี ซี เขากำลังหารือเกี่ยวกับความเป็นได้ ความเป็นไปได้ที่รัฐบาลสหรัฐจะถือครอง Bitcoin เข้ามาเป็นสกุลเงินสำรองอันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาได้เป็นประธานาธิบดีก็อาจที่จะเป็นจริงได้นะครับและก็ต่อมาจากเมื่อวานเองเนาะตอนนี้ เอฟ ที ก็ย้ายในส่วนของตัวออกไปอีกประมาณ สองจุดแปดห้า พันล้านดอลลาร์นะครับไปยังกระเป๋าเงินที่แบบว่าเอาไว้แจกจ่ายให้สำหรับเจ้าหนี้เนาะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเงินของตัว Bitstamp นะครับประมาณสักสี่กระเป๋าเงินอีกครั้งนะครับอันนี้ก็คือกระจายไปเรื่อยแหละเพื่อที่จะชดเชยให้กับตัวเจ้าหนี้เนาะโดยตอนนี้ตัว เอ็ม ที ก็อยู่ถืออยู่ประมาณสัก แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสี่ บี ที ซี นะอันนี้คือยังคงถืออยู่ในกระเป๋านี้นะครับพอพูดถึง Bitcoin ถูกเลยไหมครับก็ต้องมาพูดถึง Ethereum เพราะตอนนี้ข่าวของ Ethereum อี ที เอฟ กำลังจะมาเนาะเพราะว่าตอนนี้ตัว Grayscale เนี่ยกำลังในส่วนของส่งตัว Ethereum Trust ประมาณสัก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง พันล้านดอลลาร์ Ethereum ให้กับตัว Coinbase เนาะก็คือว่าเขาได้ส่งตัว Ethereum เนี่ยไปยัง Coinbase แล้วก็น่าจะเหมือนกับ Bitcoin ถูกไหมครับที่ Coinbase จะเป็นคนจัดการเป็นคนดูแลหรือว่าเป็นคนถือ Bitcoin ไว้สำหรับให้กับสถาบันต่างๆเนาะเพราะว่าในกลตก็มีกำหนดไว้ว่าจะต้องให้มีคนคอยดูแลซึ่งเขาก็เรียก Coinbase ขึ้นมาอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันสำหรับเจ้า Ethereum เนาะแล้วก็มีข่าวของ Ethereum แบบหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ BlackRock เนี่ยกำลังซื้อขาย Spot Ethereum ETF นะครับล่วงหน้าอยู่นะถ้าเกิดว่าเราดูข่าวนี้แล้วเราก็ต้องเข้าไปสำรวจกันครับว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้ในส่วนของตัว อี ที เอช เอ นะครับของ iShares Ethereum Trust อี ที เอฟ นะครับก็ดูเหมือนว่ากำลังมีสัญญาณอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะตอนนี้นะแต่จริงๆแล้วข้อมูลนี้ก็ถูกอัปเดตมาสักพักแล้วนะครับโดยในส่วนของโลก Twitter เนาะก็ได้จับจ้องส่วนของทุนตัวนี้อยู่แล้วก็เกิดว่าเป็นของตัว อี ที เอฟ ของตัว BlackRock จริงๆนะครับอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเนี่ยนำหน้าในส่วนของตลาดไปแล้วนะครับดูเหมือนว่า BlackRock เก็บตอนนี้นะครับตอนนี้ตลาดก็กำลังแดงๆอยู่ด้วยเนาะอ่ะตอนนี้จะมีใครเก็บบ้างหรือว่ากำลังจะมีใครรอดูตลาดอยู่ก็น่าที่จะได้รู้กันนะครับเพราะว่าการมาของ Ethereum ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนใจจดใจจ่ออยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ Flow Spot Bitcoin อี ที เอฟ กันบ้างเนาะโดยวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ ห้าร้อยสามสิบสามจุดหก ล้านดอลลาร์นะ โดย BlackRock ซื้อเข้ามาที่ ห้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านนะ แต่ก็มีเจ้าอื่นที่ขายออกไป สามสิบแปดจุดสี่ ล้าน นั่นก็คือ HODL นะครับที่ขายออกไปเนาะ Grayscale ก็ยังไม่ขายก็ถือว่าดีนะครับ ก็ติดบวกมาหลักร้อยล้านก็น่าจะเป็นอะไรที่เยี่ยมครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัวลูน่าเนาะอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหรือว่าใครหลายคนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการล่มสลายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัว Terra เนาะอันนี้ก็เป็นประกาศย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับในส่วนของชุมชน Terra นะครับที่เกี่ยวกับการฟ้องร้องหรือว่าการยื่นในส่วนของความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนอกจากคดีของการล้มละลายแล้วก็การลงคะแนนเสียงในบทที่ สิบเอ็ด เท่านั้นนะโดยนะครับการล้มละลายเนี่ยจะต้องเกิดก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง chain หรือว่ามีตัวแยกออกมาเป็น สองจุดศูนย์ หรือว่า Luna นะครับโดยกำหนดการคดีต่างๆของตัว ที เอฟ แอล เนาะก็จะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับแล้วก็คนที่จะต้องเรียกร้องค่าเสียหายจากตัวคริปโตของ ที เอฟ แอล เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะและดูเหมือนว่าชุมชนของ Luna Classic ตอนนี้นะครับก็กำลังมีในส่วนของการเพิ่มแก๊สหรือว่าเปิดภาษีของแก๊สขึ้นมาอีกแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาหลายรอบมากจนหลายๆคนนี้เขาก็แบบโอ้โหข้อเสนอที่มันไม่เคยผ่านสักทีก็ยังที่จะมีมาโหวตให้เรื่อยๆซึ่งมันก็เสียเวลาเอาเวลาไปทำเรื่องอย่างอื่นใหม่ดีกว่าเพราะว่ามันก็ได้บีบมีเหมือนกับว่าเป็นมติเอกฉันท์ถูกแล้วครับ ยี่สิบ ครั้งก็ไม่ผ่านทั้ง ยี่สิบ ครั้ง ห้าสิบ ครั้งก็ไม่ผ่านทั้ง ห้าสิบ ครั้งคือจะมากี่ครั้งก็ไม่ผ่านอันนี้ก็เป็นอะไรที่ยังมีมาเรื่อยๆเนาะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าจะคาดเดาได้ว่าครั้งนี้ก็น่าที่จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้สำหรับใครที่เห็นยังไงอยากให้มีภาษีเพิ่มหรือไม่อยากให้มีภาษีเพิ่มก็สามารถไปโหวตกันได้เนาะและตอนนี้นะครับก็ได้มีในส่วนของเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงครับเพราะว่าตอนนี้นะครับตัว Ustc กำลังจะถูกวางเป็นหลักประกันเนาะ ซึ่งนะครับตัวนี้ก็คือข้อเสนอของตัว Mainframe เนาะซึ่งมีข้อเสนอมากมายที่จะเข้าไปสู่ในส่วนของการเป็นหลักประกันของตัว Mainframe เนาะซึ่งอันนี้ก็จะมีสกุลเงินหลักๆจะมีตัว Saga มี เอส โอ แอล นะครับมีอะไรต่างๆที่เพื่อนเห็นด้านล่างเลยนะมีตัว ดี วาย ดี เอ็กซ์ ด้วยนะครับแล้วก็มีตัว Ustc ด้วยซึ่งสิ่งนี้เองครับมันดีแล้วก็มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับมันมีข้อดีคือตัว Ustc จะถูกนำไปใช้ในส่วนของตัว liquidity เนาะหรือว่าจะเอาไปใช้งานจริงๆสักทีหลังจากที่แบบโอ้โหผ่านมาตั้งหลายปีแบบไม่เคยแบบอาจจะไปใช้งานจริงๆไม่ได้เคยแบบเอาไปทำอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมานะครับมันหลุดเพกหรือว่ามันหลุดออกจากตลาดไปเมื่อไหร่นะครับนั่นก็คือความเรียกว่าคือความชิปของ ตัว Ustc ได้เลยนะและมันจะทำให้เกิดข้อได้เปรียบนะครับสำหรับคนที่เอาเงินไปวางประกันที่อาจจะทำกำไรในส่วนต่างต่างของตรงนั้นแล้วอาจที่จะกดราคาในส่วนของตัว Luna Classic เนี่ยให้ต่ำลงไปอีกซึ่งกลไกนี้นะครับก็ต้องไปย้อนลึกกลับไปในส่วนของตัวการอ่าการมิ้นการ burn การกู้ยืมการเป็นหลักประกันนะครับซึ่งก็ได้มีช่องผมก็ทำไว้เหมือนกันแล้วก็มีหลายช่องทำไว้เหมือนกันซึ่งหลักการมันก็เหมือนเหมือนกันครับถ้าเกิดว่า มันดีแล้วก็สภาพคล่องมันเยอะนะครับ มันก็ work ครับ แต่ถ้าเกิดว่าสภาพคล่องมันน้อยเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ โอกาสหลุดก็น่าที่จะมีเยอะเหมือนกัน และดูเหมือนว่าตอนนี้ตลาดกำลังจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นเนาะ การขยับแล้วก็การพัฒนาของ Luna Classic แล้วก็การมาของตัว Ethereum แล้วก็เม็ดเงินที่ไหลเข้าในส่วนของตัว Bitcoin นะครับ ที่เข้ามาในส่วนของตัว อี ที เอฟ เป็นหลักร้อยล้านแบบหลายๆวันติดต่อกันแล้ว แล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าตอนนี้ Bitcoin กำลังตั้งทรงที่เรียกว่าแท่งเทียนพระเจ้า หรือตลาดกระทิงกำลังจะเริ่มเข้ามาเนาะ ซึ่งตอนนี้นักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันก็กำลังจะแตะ เจ็ดหมื่น อีกครั้งนะ ทันทีที่มันสามารถยืนอยู่เหนือประมาณสัก หกหมื่นหกพัน ได้ ซึ่งตอนนี้มันก็สามารถที่จะยืนอยู่ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับในขณะที่กองทุน Ethereum ETF กำลังถูกจดทะเบียนในสหรัฐอเมริกานะครับ นักลงทุนจำนวนมากก็แห่กันเข้ามาที่ตัว Bitcoin ETF เนาะ แล้วก็หาข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวตัว อี ที เอฟ ของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนาะ ซึ่งหลายๆคนในอากาศที่ยังไม่เคยรู้จักถูกไหมอ่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรพวกนี้เลย แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่า เอ้ย ตลาดนี้มันค่อนข้างที่จะเติบโต อาจจะได้ยินข่าวมาก็เริ่มที่จะมีคนหลั่งไหลเข้ามาเพิ่มจากที่เป็นแบบว่ามือใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยากจะลองลงทุนเกี่ยวกับโลกคริปโตดูสักครั้ง คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่เปลี่ยนใจเหมือนกับคนดังหลายๆคนเนาะที่เมื่อก่อนเกลียด Bitcoin ตอนนี้การที่จะกลับมาชอบ Bitcoin แล้วหลายๆคนเลยนะ อย่างเช่นตัวโดนัลด์ทรัมป์เองอะไรแบบนี้นะครับแต่ถึงแม้ว่าตลาดจะเริ่ม open ขนาดไหนนะครับ ข่าวดีจะเกิดขึ้นขนาดไหน ก็ยังมีแรงกดดันจากรัฐบาลเกี่ยวกับกระดานเทรดอยู่เรื่อยๆนะ ตอนนี้นะครับ เอ ไอ โอ ก็ได้โบกมือลาแดนประดิษฐ์ยามญี่ปุ่นแล้วนะ เพราะว่าเขาก็จะเลิกยุติให้บริการกับชาวญี่ปุ่นหลังจากที่ถูกหน่วยงานกำกับดูแลกดดันอย่างหนักเนาะ ก็ไม่ใช่แค่ เก ไอ โอ นะครับ ในส่วนของตัว Binance เอยที่โดนฝั่งอินเดีย Binance Kraken Base เอย เก ไอ โอ อะไรพวกนี้ก็โดนเหมือนกัน ซึ่งต่อให้ตอนนี้ตลาดคริปโตมันร้อนแรงแค่ไหนมี อี ที เอฟ หรือว่ามีอะไรก็ต่างๆที่เกิดขึ้นมาทำให้คนมีความเชื่อใจหรือว่ามั่นใจมันขึ้นขนาดไหนนะ ก็ยังมีในส่วนของเรื่องพวกนี้มากดดันในส่วนของตลาดเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนาะ เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยก็ต้องการให้กระดานเทรดที่เป็นสัญชาติของตัวเองเนี่ยได้กินส่วนแบ่งของการตลาดมากขึ้นแทนที่จะแบบว่าเงินจะไหลออกนอกประเทศหมด เพื่อป้องกันในส่วนของเงินมันไหลออกนอกประเทศอะไรแบบนี้นะครับ แล้วอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตาเลยนะ เพราะว่านักวิเคราะห์ชื่อดังเขาก็ได้ทำนายราคาของตัว Solana ว่าจะไปแตะ หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้เนาะ ซึ่งนะครับหลังจากที่ Ethereum ETF มีแล้วตัว Bitcoin ETF มีแล้วนะครับ หลายๆคนเขาคาดการณ์ว่าต่อมาจะเป็นในส่วนของตัว Solana อี ที เอฟ เนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับนักวิเคราะห์อย่างคุณ อาร์ ไอ นะครับเขาก็ได้บอกว่าตัว Solana เนี่ยมีโอกาสเลยนะที่เขาจะไปแตะประมาณสัก หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้นะครับ โดยคุณ อาร์ ไอ เขาก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าตัว pattern นี้เริ่มต้นจากการเพิ่มขึ้นของราคาอย่างรวดเร็วจาก สิบเอ็ด ดอลลาร์ไปประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ในระยะเวลาเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันเท่านั้น หลังจากที่แบบก่อนหน้านี้ที่ Solana มันลงไปแรงตอนที่ เอฟ ซี เอ็กซ์ อยู่ไหมครับ อ่า ตอนนั้นก็กลับขึ้นมาได้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งทรงธงแบบยังสวยงามเลย ซึ่งก็บอกว่าการเคลื่อนไหวของมันที่มันแคบๆลงแคบๆลงในปลายธงแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นสัญญาณที่ทำให้ตัว Solana เนี่ยพุ่งทะลุปลายธงออกไป แล้วก็อาจจะไปแตะระดับสูงสุดถึงประมาณสัก หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้เลยนะ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รถต้นคอ Ethereum มาเลยนะ แต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่า Ethereum เนี่ยขยับมามี อี ที เอฟ แล้วราคาของ Ethereum อาจจะไป ห้าพัน อาจจะไป หมื่นหนึ่งก็ได้ถูกไหมครับ อ่ะทีนี้ก็ Solana อาจจะขยับฐานมาจากเมื่อก่อนฐานอยู่ระดับหลักร้อยดอลลาร์อาจจะมาเป็นหลักพันดอลลาร์อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นการคืบหน้าแล้วก็เป็นการเติบโตของเหรียญคริปโตหลักๆเนาะที่เหรียญหลักๆเหล่านี้นะฮะก็เป็นเหรียญที่แข็งแกร่งแล้วก็มีการใช้งานที่หลากหลาย แล้วก็คนใช้งานเยอะอยู่แล้วนะก็ไม่น่าแปลกใจอะไรที่เขาจะสามารถเติบโตได้เนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ